นะครับใช้เวลา2 ชั่วโมงไม่แล้วเสร็จนะครับปีที่แล้วเพราะปีนี้จะต้องให้รวดเร็วกว่านั้นนะครับอยากจะให้ท่านนับกฐินของท่านนะครับแล้วก็เขียนชื่อ นะครับเขียนชื่อว่าท่านมาสายไหน ชื่อนามสกุลนะครับจำนวนเงินนะครับเอาถวายหลวงพ่อเจ้าวาด นะครับ
ใครยังไม่ได้ทานข้าวด้านหลังนู่นมีแล้วไปทาน
ครับท่านใดที่ยังไม่ได้ทานอาหารมานะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปโรงทานด้านหลังนะครับ โรงอาหารด้านหลังอยู่ที่กรุงธนบุรี คอมเพล็กซ์นะครับหลังอุโบสถนะครับหลังอุโบสถทำง่ายๆดีนะครับโรงทานอยู่ด้านหลังนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปทานอาหารกันให้อิ่มหนำสำราญกันเสียก่อนที่จะถึงเวลาถวายกฐินนะครับเรียนเชิญนะครับด้วยความเคารพยิ่งนะครับไปทานข้าวก่อน นะครับไปทานข้าวกันที่ หลังอุโบสถนะครับจัดโรงทานไว้ทางด้านนู้นนะครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพยิ่งนะครับ หรือท่านใด อากาศร้อนไม่ไปจะรอเป็นลูกศิษย์ท่านพระอาจารย์ ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะครับแต่เรียนให้ท่านทราบว่าโรงทาน อยู่ด้านหลังนะครับโรงทานอยู่ด้านหลัง